สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้ผมพามาเดินเที่ยวกันที่ สำเพ็งนะครับ ตลาดสำเพ็งนี่ครับผมมีทุเรียนด้วยนะครับ นี่ครับมีของกินนะครับผมมีลูกชิ้นปิ้งนะครับ พาเพื่อนๆมาชมกันนะครับผม นี่ครับ มีตุ๊กตาก็มีนะครับผมเยอะเลยครับผมนี่ครับ มีพวกของ gift shop นะครับผม หลายร้านให้เลือกเลยนะครับผมนี่ครับ วันที่ผมไปก็มีคนเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมนี่ครับนี่ฮะ วันที่ผมไปนี่ครับก็พอมีคนเดินอยู่นะครับผม แต่ก็ไม่ถือว่าเยอะมากเท่าไหร่นะครับแต่ก็มีอยู่ครับผมนี่ครับมีร้านค้าให้เลือกกันนะครับผม มีกระเป๋าก็มีนะครับนี่ครับ เสื้อผ้าก็มีนะครับผมนี่ครับ มาเลือกมาชมกันได้นะครับผมนี่ครับ มีหลายร้านให้เลือกเลยครับผม นี่ฮะ บรรยากาศก็ ไม่มีแดดนะครับผมแดดไม่มีครับ แต่ก็ ยังไม่มีฝนนะครับนี่ครับ พาเพื่อนๆมาชมกันนะครับผม มาเดินเที่ยวตลาดสำเพ็งกันนะครับ นี่ครับมีพวก อาหารแห้งก็มีนะครับนี่ครับ พวกอาหารแห้งก็มีนะครับผมนี่ครับมีพวกปลาหมึกแห้งก็มีนะครับ นี่ครับผม มีหลายอย่างมากเลยนะครับนี่ครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็นโซนที่คนเดินเยอะอยู่ครับผมตรงนี้ครับ รถมอเตอร์ไซค์ก็มีวิ่งนะครับผม นี่ครับมาดูทุเรียนครับผมนี่ฮะ มีขนมมัดมีพวกขนมมีพวกของกินนะครับผม มีหลายร้านเลยครับผม นี่ฮะ วันนี้ก็พอมีคนบ้างแต่ว่า คนอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับมันจะเป็นพวกบางช่วงมากกว่านะครับ บางช่วงเวลาก็คนหนาแน่นนะครับผมบางช่วงเวลาก็คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับผม ก็เดินดูของได้สบายๆนะครับนี่ครับ เดินเลือกชมเลือกซื้อของกันได้เลยครับผมนี่ครับ นี่ครับมีร้านค้าอยู่ฮะมีร้านค้า ร้านรองเท้าก็มีนะครับผมนี่ครับ มี ของขายเยอะมากเลยนะครับผมนี่ครับ คนมาเดินก็เยอะอยู่นะครับ มีพวกโซน gift shop นะครับ ตรงนี้เป็นโซนกระเป๋านะครับผมนี่ครับ มีหลากหลายลวดลายหลายสีมากเลยนะครับผม นี่ครับคนเดินเยอะมากเลยครับต้องค่อยๆเดินนะครับเพราะว่าคนเดินเยอะมาก นี่ครับชาวต่างชาติก็เยอะนะครับผม ตรงนี้เป็นนี่ครับ คนเลือกซื้อของกันเยอะมากเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกโซน gift shop แหละครับแล้วก็ช่วงนี้มันใกล้ เทศกาลวันคริสต์มาสนะครับ คนก็จะมาหาซื้อของคริสต์มาสกันนะครับผม นี่ครับเป็นกิ๊บติดผมนะครับ นี่ครับผม เยอะแยะหลากหลายมากเลยนะครับ นี่ฮะ เป็นพวกต่างหูเป็นพวกตุ้มหูนะครับผม เป็นพวกสร้อยนะครับนี่ครับมีเยอะมากเลยครับ นี่ครับร้านนี้ตกแต่งสวยมากเลยครับ ตกแต่งช่วงคริสต์มาสพอดีนะครับผม นี่ครับสวยงามมากเลยนะครับผม นี่ครับมี ตุ้มหูนะครับ เยอะมากเลยครับ มีพวกกิฟต์นะครับผม แต่ว่านี่ครับเวลาเดินก็ต้องเดิน หลบหลบนิดนึงนะครับ นี่ครับผมมาเจอตุ๊กตานะครับตุ๊กตาหุ่น นี่ฮะ น่ารักมากเลยครับ นี่ครับผม ทางร้านนี้ก็จัดตกแต่งได้สวยงามมากเลยนะครับนี่ครับ มีตุ๊กตานะฮะ นี่ครับผมโซนนี้ก็สวยนะครับ สวยมากเลยครับผมนี่ครับ มีไฟแสงสว่าง เยอะมากเลยครับผมนี่ครับตุ๊กตานะฮะ สวยๆเลยครับผม นี่ครับ มาถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผม นี่ครับ เจอขนมถูกใจนะครับเลยแวะมาซื้อนิดนึงครับผม เป็นขนมนี่ครับ ขนมรังผึ้งครับ มีหลายไส้มากเลยครับผม นี่ครับมีไส้ข้าวโพดนะครับ นี่ครับ อร่อยมากเลยนะครับผมเคยมาซื้อกินแล้วครับผม ถูกใจก็เลยกลับมาซื้อใหม่นะครับนี่ครับ มี หลาย